การพยายามนำเอาประเด็นเรื่องอัตลักษณ์ซึ่งยังคงมีพลังในพื้นที่มาใช้เพื่อเป็นเงื่อนไขในการสร้างมวลชนและความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวหวังสร้างปัญหาให้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นสอดรับกับกระแสสิทธิมนุษยชนและกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศอาจดูไม่สอดคล้องและสมจริงกับวิถีชีวิตของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ที่ตุ่นได้มาเห็นกับตาค่ะ ภาพวิถีชีวิตแบบนี้มีให้เห็นทั่วไปในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ความแตกต่างด้านเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมไม่ใช่เงื่อนไขที่ก่อให้เกิดความรุนแรงเพราะวิถีแห่งการเกื้อกูลและแบ่งปันดำเนินและดำรงอยู่มานับร้อยปีไม่เพียงเฉพาะในตัวเมืองเท่านั้นแม้แต่ในพื้นที่ห่างไกลพี่น้องชาวไทยพุทธไทยมุสลิมและชาวไทยเชื้อสายจีนก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
คนที่นี่นะคะจะอยู่ร่วมกันแบบเหมือนญาติพี่น้องกันมีอะไรคือมีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษาหารือกัน อย่างเช่นเกี่ยวกับการ เหมือนกับว่ามีประเพณีวัฒนธรรมอะไรเราก็คือเราจะมาร่วมมือกันทำค่ะ
สังคมในสามจังหวัดโดยเฉพาะปัตตานีเป็นสังคมวัฒนธรรมอย่างแท้จริงเลยส่วนรอบๆมัสยิดก็เป็นพี่น้องชาวจีนพี่น้องชาวพุทธก็อยู่ด้วยกัน ในโรงงานต่างๆนะบางคนเจ้าของธุรกิจก็เป็นพุทธนะแต่เป็นคนจีนมั่งแต่ท้ายที่สุดก็คือพี่น้องมุสลิมจะเป็นแรงงานซะส่วนใหญ่นี่ก็คือที่เราอยู่ร่วมกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน
วิถีชีวิตของพี่น้องไทยใน3จังหวัดชายแดนใต้อยู่ร่วมกันแบบช่วยเหลือพึ่งพามาโดยตลอดเช่นที่บ้านปียาในอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีที่นี่เราได้เห็นชาวไทยพุทธร่วมกิจกรรมงานบุญของพี่น้องไทยมุสลิมเป็นวิถีวัฒนธรรมชายแดนใต้ที่งดงาม
หมู่บ้านนี้ก็เป็นศูนย์กลางของตำบลปิยามุมังก็ว่าได้นะครับในการที่เรียกอะไรเป็นที่ประชุมเป็นที่สังสรรค์โดยเฉพาะ โรงเรียนชุมชนวัดปิยารามซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับวัดปิยารามนะครับแต่นักเรียนทั้งหมด เป็นมุสลิม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุรุนแรงพยายามสร้างความหวาดกลัวและความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เป้าหมายชาวบ้านจึงเริ่มหันมาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังและหากชุมชนมีความเข้มแข็งแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ไม่สามารถกลับมาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้อีกตุ่นสัมผัสได้ว่าการอยู่ร่วมกันของพี่น้องที่นี่ให้ใจซึ่งกันและกันและเมื่อให้ใจก็ได้ใจสันติสุขก็ตามมาสวัสดีค่ะ